กล้วยทอด
กล้วยทอด เอ้ย เพิ่นกำลังปาดกล้วยอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เฮิ่น เฮิ่น แม่ค้ากล้วยทอดเก่าอะ ปึ๊บ ได้สองสีกหนึ่งเด้อ
ตอนนั้นหวา
เต้
ยังว่ามันหน่อยเองว่ะ
มันน้อย
มันน้อย
กล้วยมันน้อย ถ้ากล้วยใหญ่ได้สามสีก
เออ
แล้วก็ปาดเครื่องอีกทีนึงก็ได้หมดเลย บ่ได้
ปาดมันบ่งาม
เตี้ย
มันทอด
โอ้ แม่นละกล้วยทอดเนาะ ลืมไปว่ามันกล้วยต้ม ว่ามันอันกล้วยมัด ลืมไป ข้าวมัด ข้าวต้มมัด บ่แม่นข้าวต้มมัด เพิ่นนะ ปาดกลาง แล้วแงะออกมาเลยเพิ่นนะ เอ้ย เพิ่นนะ เพิ่นแม่ค้าเก่าอะ แม่ค้ากล้วยทอด ก่อไฟจักหน่อยก่อน สิได้บ่ล่ะ
จุ่มถ่านมาไปถุงหนึ่งอะ แก้ว
นี่ก็แป้งพี่น้องเอ๋ย แป้งทอด สลายไปแล้วเนี่ย
เบิ่งกล้วยพุ่นแล้ว
เออ แค่นี้เอาพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเบิดถุง เออ
ใส่หลายเด้อ มันเร็ว พอ
พอแล้วเด้อ
พอ พอ
ใส่อีกบ่
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง พอ หันหน้ามา
เอาคนมึง หลายบ่ล่ะนะ
น้ำตาลเด้ท่านใส่อะ
ใส่น้ำอีก
น้ำนะ น้ำขวดแหละมันดีอะ
เฮ้ย
ใส่เลย ใส่ พอ พอ
ไป
พอ มัน
น้ำถือขังมาละ
อยากหวานหวานก็ต้อง
เพิ่น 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 โอ้น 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 โอ้ย
นี่แหละมันสิหวานนะ
โอ้
นั่นเลย
โอ้ย น้ำตาลเพิ่นแม่ ใส่บ่น้ำมา
ใส่หน่อยหนึ่ง พอ
ใส่ไปเรื่อย เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเอ๋ย ใส่บ่
ใส่อีกนะ จะใส่หลายเลย เอากระทะมันคือบ่ข้างให้กู ไป นี่เหลว
ผสมแล้วเด้อไม่เพีย
ผสมหัวกล้วย ให้มันนอนหัว
เจ้ ส่ำนี้เนาะ บ่เอาเหลวปานใด ส่ำนี้บ่
ส่ำนี้แหละมันเกลียดแป้ง
เจ้ โอ้เด้อพี่น้องเอ๋ย น้ำตาลเพิ่นคักแล้วเด้อ ทำหันนะ
ก็สิหวานโพดพุ่นล่ะ บ่เอาน้ำมันใส่
ก็สิใส่นี่ละ
ไปใส่
ตั้งกระทะแล้วพี่น้อง กระทะเฮาก็ได้ นี่ น้ำมัน ใส่ไป
ใส่หลายแล้ว ใส่เบิดเลย แจ้มันถึงฝุ่นเด้อ
โอ้ย พอแล้วเนาะนะ
พอพอพอ
น้ำมันหมูเจ้าตินะ
เออ
ถิ่มได้นะ
เอาทิม เอาน้ำมัน
เอาน้ำมันใส่อีกไปพี่น้องเอ้ย
อีก
พอไป
อีกมันถึงบ่งาม
พอไป
พอแล้ว
เอา น้ำมันเดือดแล้วพี่น้องเอ้ยใส่ไปมาเนี่ย ได้บ่
พูละได้
ติดกันบ่
ตึก
ย่านติดกระทะนี้มึงทรงอ่ะ เฮิน เฮิน
ผมใส่ลองมือกัน
เฮิน
อันนี้ อันนี้ก่อน
เฮิน
ไฟแห้ง
ฮะ
มันจะไฟแห้ง
ไฟพอดีนะพี่น้องเอ้ย ใส่เอาขึ้นมามึงนะ
โอ้ กินบ่ได้ดอก
เออสีกัน
กินเบิ่ง
บ่อันท่านี้นั่น
มันบ่แกกแป้ง มันแกกแป้งโอ้โห เลี้ยงหุ้ยเหรอ
มันเหลียวเต้
บ่ใส่อีกหรอก กูเสียดายแป้ง แป้งมันดีนะ
เออ
แป้งนี่นะ ขอรอคะแนนนั่นเนี่ย ไม่จับไว้
เออ โอ้ สีงามอยู่
งามยังแป้งกลูกเลยอยู่
ก็สีงาม สีแป้งมันงามอยู่ดอก สีกล้วยนะ เออ เอ้ย สีแม่ มันหมุกขลุกเกลี่ยมานำ มันสิไหม้ บัดเนี่ย ขวมป๊อบซะละ <laughs> แขว
เอิ้น นี่มัน
เอิ้น ไฟเริ่มดีแล้ว เอิ้น
สิบ่หวาน
เอิ้น เอาแป้งหลายๆ อะ
เออ
พอก่อน ไหน อีก ไป เอิ้นนะ
เอาไว้บ่ บ่
บ่ รออีกก่อนจักหน่อย
รอจักหน่อยก่อน
มาเนี่ย พูนนะพี่น้องเอ้ย สีเข้มๆ เกือบไหม้มันเด้ <laughs> ทีม พี่น้องเอ้ย เพิ่นนะ เพิ่นนะ นั่นล่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เนี่ยมากินทอดแป้ง ทอดกล้วยนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง นี่ พู้นนะ ไปแล้วเด้อ